วิต
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจให้คนไทยไม่ท้อโดยธนาคารกสิกรไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย แม้ว่าจะคลุกคลีทำงานด้านการดูแลรักษาสัตว์ป่ามากว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่ด้วยลักษณะของงาน สภาพพื้นที่ และข้อจำกัดต่างๆ ทำให้ภารกิจแต่ละครั้งของหมอล๊อตภัทรพลมณีอ่อนนั้น ไม่ได้สะดวกราบรื่นเท่าใดนักนะคะ แต่นั่นก็เป็นเพียงอุปสรรคที่หมอล๊อตและเพื่อนร่วมงานของเขาไม่เคยยอมย่อท้อเลยค่ะ การออกปฏิบัติหน้าที่ทุกๆ ครั้ง พวกเขาจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมมากที่สุด เพื่อรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าที่อาจคาดไม่ถึงนั่นเอง
นั่นปะครับ
ใช่ในตัวนี้แหละครับ
โอ้โห
นอนอยู่
โห นี่แหละฮะจระเข้ที่เขาว่าเป็นข่าวกันที่ว่าเจอที่เขาใหญ่
ใช่ครับตัวนี้แหละฮะ
มันนอนนิ่งกันนะ
ก็นอนอาบแดดฮะสร้างพลังงานให้กับตัวเอง
ผมถามหมอล๊อตนิดนึงครับว่าการที่เราเป็นสัตวแพทย์หมอเกี่ยวกับสัตว์ป่าบุกเบิกคนแรกนี่มันยากง่ายยังไงฮะ
ครับ คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเรา เราก็ยังไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ในเรื่องเรื่องของความรู้ตามวิชาชีพเนี่ยเราก็จะรู้ในเรื่องของการแพทย์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นการทำงานในป่าเนี่ยเราต้องมีทีมงานเราก็เหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่รู้ในเรื่องของทางการแพทย์
อืม
เรื่องของอายุรกรรมแต่เรื่องของนิเวศวิทยาเรื่องชีววิทยาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่หลายๆท่านก็จะรู้เวลาเราทำงานเนี่ย ภาพการทำงานจะทำงานกันเป็นทีม
พูดถึงการเป็นสัตวแพทย์ทั่วไปเหมือนทำงานออฟฟิศกับการทำงานในป่าของหมอเนี่ยมันต่างกันยังไง
โอ้ค่อนข้างค่อนข้างต่างมากเลยเพราะว่าอย่างถ้าเกิดเราเป็นหมอทำงานในออฟฟิศนะฮะก็แปดโมงครึ่งสี่โมงครึ่งก็เลิกงานเอาเสื้อออกนอกกางเกงก็กลับบ้านแต่กรณีของการทำงานในป่าเนี่ยคนไข้ของเราเนี่ยมีทั้งที่หากินทั้งกลางวันหากินทั้งกลางคืนเพราะฉะนั้นการทำงานของเราคือเวลาราชการคือยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทีนี้เห็นหมอล๊อตเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคเหมือนกันนอกจากที่เคยเล่าแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหม
บางทีเราทำงานในพื้นที่แล้วสัตว์ป่าลงมากินพืชไร่ชาวบ้านแล้วชาวบ้านไม่เข้าใจคิดว่า เจ้าหน้าที่ปล่อยสัตว์ป่าลงมาทำลายพืชไร่เขาก็เลยมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นบ่อยเพราะฉะนั้นการทำงานของเราเนี่ยงานเชิงรุกเนี่ยคือสิ่งสำคัญการจัดชุดจัดทีมเข้าไปคุยกับชาวบ้านไปประชาสัมพันธ์ไปให้ความรู้สร้างความเข้าใจรวมถึงการสร้างเครือข่ายแนวร่วมในการทำงานด้านนี้เนี่ยมันเลยเป็นงานที่เราคิดว่าเราต้องทำอยู่ตลอดเวลา
ในช่วงแรกๆที่เราทำงานนะครับเราได้ทุนหรืองบประมาณมาจากไหนในการใช้จ่ายนะครับ
คือตอนแรกนี่ถือว่าเคว้งมากนะเพราะว่า การที่เริ่มมีสัตวแพทย์เข้ามาทำงานในในในอุทยานเนี่ย มันเป็นโครงการนำร่อง นะฮะของวุฒิสภากับกรมอุทยานปกติหน่วยงานรัฐเนี่ยเขามีค่าใช้จ่าย support อยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของอุปกรณ์พิเศษเครื่องมือพิเศษหรือ เครื่องมือในการเพิ่มศักยภาพเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องตามขั้นตอนซึ่งซึ่งเราก็พยายามประยุกต์ทำงานในในข้อจำกัดที่เราพอมีอยู่แต่ทีนี้พอถึงณเวลานี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นความ อ่าเป็นความอบอุ่นอย่างหนึ่ง นะฮะในการทำงานเพราะว่ามีท่านท่านคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนะท่านก็ได้สนับสนุนรถตู้ นะเป็นยานพาหนะสำหรับในการเดินทางของสัตวแพทย์ให้กับทางกรมอุทยานมาแล้วหนึ่งคันแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือกำลังเอ่อ ต่อรถอยู่เป็นรถเป็นรถ รักษาพยาบาลสัตว์ป่าซึ่งออกแบบมาพิเศษเลยมีตู้รักษาพยาบาลมีเตียงผ่าตัดมีอุปกรณ์ให้ออกซิเจนมีอะไรทุกอย่างพร้อมอยู่ในรถนั้นเลยตอนนี้กำลังประกอบอยู่ด้านบุคลากรในตรงนี้สำคัญที่สุดล่าสุดเนี่ยทางท่านคุณหญิงวรรณาท่านก็ได้อนุเคราะห์นะครับมอบเงินก้อนจำนวนหนึ่งมาเป็นทุนในการฝึกอบรมให้กับกลุ่มสัตวแพทย์เพราะฉะนั้นพวกเราก็รู้สึกว่ารู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกคือจากเดิมเราอยู่ในป่าเราหนาวก็หนาวกว่าใครเราร้อนก็ร้อนกว่าใครแต่ตอนนี้ท่านมาทำให้เรารู้สึกเราอบอุ่นเพิ่มมากขึ้น มันยากตรงที่ว่าการงานการทำงานกับสัตว์ป่าหรือการทำงานในป่าเนี่ยเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ย มันมีหลักพิจารณาอยู่อย่างหนึ่งในการทำงานคือคนปลอดภัยสัตว์ปลอดภัยแล้วก็ทำงานได้ เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่พร้อม อุปกรณ์ก็พอมีพร้อมทุกอย่างพร้อมที่เหลืออยู่ที่ตัวหมอจะวางแผนยังไงจะจัดการยังไงเคยเจอครับ เคยเจอที่ขนาดที่ ช้างวิ่งไล่กระทืบตอนที่เราเข้าไปรักษาเขา คือตัวนี้เรารักษาไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วอาการเขาก็ดีขึ้นมากแต่เราต้องการที่เข้าไปประเมินตัวเขา ที่ตอนนั้นเนี่ยเขารู้แล้วว่าเราเคยมารักษาเขาเราเลยเขาเคยเข้าใกล้หาเขา แล้วเราเข้าไปตอนไปดูใหม่ตอนที่เขาร่างกายแข็งแรงเพราะสัญชาตญาณการปกป้องตัวเขาเองเขาก็จะมี ก็ก็อยู่ในภาวะวิกฤตโดนช้างไล่กระทืบเจ้าที่โดนช้างไล่กระทืบก็มีผมก็โดนก็มีฮะ
จริงๆแล้วหมอล๊อตก็เป็นคนจุดเริ่มต้นนี่แหละของของสัตว์ป่าแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราก็รักษากันแบบ ตามมีตามเกิดเลยนะอะไรเท่าที่หาได้เราก็หา หมอก็จะแนะนำหมอล๊อตก็จะแนะนำเอา เอายาอะไรมาไว้ให้ หมอบอกหายาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วหมอก็ตามมาช่วย ทั้งทั้งที่เมื่อก่อนยังไม่มี หมอสัตว์ป่าไม่มี มีแต่เจ้าที่เปล่าๆเนี่ย
ก็ได้ทำงานกับหมอล๊อตเนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะฮะส่วน การที่ว่างานช่วยเหลือสัตว์ป่าของอุทยานเนี่ยก็ถือว่าได้เป็นงานที่ค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับการช่วยเหลือสัตว์ป่าแล้วก็ทุกอุทยานที่มีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็มีอยู่เยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณหมอล๊อตเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละพอสมควรครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสัตว์ป่าเนี่ยจะเจ็บป่วย เมื่อไหร่ แล้วก็การติดตามเฝ้ารักษาสัตว์ป่าเนี่ยก็เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็มีความยากลำบากผม
ติดตามช้างบาดเจ็บกับหมอล๊อตครับเข้าไปทีมงานในป่าทีมงานเขาใหญ่ของผมเนี่ยเข้าไปไปกับหมอล๊อตครับหมอเข้าไปแล้วต้องหมอต้องบอกวิธีการไปเจอช้างบาดเจ็บแล้วทำยังไงนะครับเวลาช้างจะเข้ามาชาร์จสมควรจะบังยังไงสมควรจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหมอก็เป็นคนกันเองเป็นคนเป็นคนแรกที่ที่เข้ามาช่วยสัตว์ป่านะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทุ่มเทให้กับสัตว์ป่า
ส่วนตัวก็อยากจะให้ มีหมอล๊อตคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ แล้วก็กระจายอยู่ตามภูมิภาคทั่วประเทศเวลามีเหตุการณ์สัตว์ป่าบาดเจ็บหรือป่วยก็จะมีทีมหมอล๊อต เข้าไปช่วยเหลือเข้าไปดูแลโดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์มีชาวบ้าน มีสื่อมีประชาชนทั่วไป เข้าไปช่วยเหลือ ในแต่ละบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนใครมีหน้าที่ตรงไหนก็ไปทำตรงนั้นกัน นะเหมือนกับว่ามันเป็นการเป็นการทำงานที่มีส่วนร่วม นะเป็นจุดยืนจุดเดียวกัน แต่ว่าที่ผ่านมาเพราะตั้งแต่เริ่มที่ผ่านมาหมอก็หมอเจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่ไปทำงานด้วยกันแต่ไม่มีชาวบ้านไม่มีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมแต่ณเวลานี้มันกำลังจะเกิดขึ้น และเพราะฉะนั้นมันคือการบูรณาการการทำงานเน้นการมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งนี่คือความฝันผมเลย
วันเวลาที่หมอล๊อตภัทรพลมณีอ่อนได้ทุ่มให้กับชีวิตสัตว์ป่านั้นไม่ได้สูญเปล่าครับวันนี้หมอล๊อตยังหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นคนรุ่นใหม่เดินเข้ามาทำงานในจุดที่ยังขาดแคลนบุคลากรอย่างที่เขาทำอยู่ครับเขาจึงเร่งสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆพร้อมทั้งสร้างชุมชนเครือข่ายเพื่อพิทักษ์สัตว์ป่าให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับและนี่คือบทพิสูจน์ความเป็นคนไทยหัวใจไม่ท้อเราวันนี้ครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผมคิดสั้นๆง่ายๆว่า คนเราอยู่ในสังคมมีหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดี นะครับผมมีหน้าที่ในการดูแลปกป้องรักษาสัตว์ป่าผมก็ทำหน้าที่บทบาทผมให้ดี นะฮะเพื่อที่ว่าจะให้ พระองค์ท่านเนี่ย ในหลวงกับสมเด็จพระราชินีเนี่ยท่านมีความสุขคิดว่าทำดีเพื่อพระองค์ท่าน ก็อย่าถอยฮะเราคิดว่าพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างในการทำงาน ที่บุกเบิกที่บุกบั่น ที่ยากลำบากเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราเพราะฉะนั้นเราในฐานะลูกคนหนึ่งก็คิดว่าน่าจะดำเนินตามรอยพ่อ และผมว่าสิ่งต่างๆที่ผมเหนื่อยมาเนี่ยหรือที่เจ้าหน้าที่ทุกคนเหนื่อยเนี่ยผมว่ามันเทียบไม่ได้ กับกับกับที่ความเหน็ดเหนื่อยที่พระองค์ท่านวางรากฐานไว้ให้กับพวกเรา